ไม่เห็นมีใครเลย
มันยังไงกันเนี่ย ปกติจะมีทหารติดอาวุธเฝ้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
อีกเดี๋ยวพวกมันต้องตามมาแน่เลย
ซาบาซุสอยู่ไหน
ถ้าอยู่ก็ตอบด้วย
ไม่มีใครอยู่เลยอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย คุณบัตเทเลอร์ คุณบัตเทเลอร์อ๋อ คุณบัตเทเลอร์เกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วพวกซาบาซุสอยู่ที่ไหนเนี่ย
ฉันให้พวกทหารกลับไปหมดแล้ว
ให้กลับไปแล้วหมายความว่ายังไงครับเนี่ย
ไม่ต้องอีกแล้วล่ะ
ทำไมล่ะครับ อย่าพูดอะไรแบบนั้นสิครับ ที่เราต้องเหนื่อยยากกันมามันเพื่ออะไรพวกเรายอมเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายจนมาถึงที่นี่
ฉันจะจ่ายเงินชดเชยให้พวกนาย ส่วนการ์ดจะไปทำอะไรก็ตามใจ ฉัน ขออยู่คนเดียวเงียบๆได้ไหม
ถ้าอยู่ที่นี่ก็ฆ่าได้ไม่ต้องยั้งมือเพราะแหวนข้อมูลไม่ถูกลบอยู่แล้ว <laughs> เอาออกมาได้แล้ว เลิกเล่นไล่จับกันได้แล้วล่ะ
ตอนเดิมพันเตรียมการเปิดศึก
นี่มันตั้ง10 วันแล้วนะตั้งแต่พวกคุณเทสเกลเลอร์ออกไปนอกเกมอ่ะ
ไม่รู้พวกเขาจะเป็นยังไงกันมั่ง ที่นัดไว้ว่าอีก3 อาทิตย์น่ะนี่มันก็เลยมาตั้ง5 วันแล้ว
3 อาทิตย์ พวกเราจะคอยถ่วงเวลาพวกเกนส์ทรูไว้ ให้คิดซะว่ายังไงก็ต้องหาทางล้มเกนส์ทรูให้ได้ เตรียมการให้พร้อมเพื่อล่อมันให้ตกหลุมพราง คงเลี่ยงไม่ได้แล้วยังไงก็ต้องสู้กับมันและโอกาสน้อยนิดที่จะเอาชนะมันได้ก็มีแต่พวกเธอเท่านั้น
เออ ถ้ายังไม่รีบกลับมาอยู่ในเกมแล้วก็ ข้อมูลการ์ดของทั้งสี่คนจะถูกลบไปหมดเลยสิ
อันนั้นน่ะพวกเขาเองก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนี่
เออ มีทางเดียวคือต้องรอให้โกเรนติดต่อมา
ยอดเลย พอดีเด้นี่ ต่อย100 ครั้งก็โดน100 ครั้งแล้วล่ะ งั้นฉันกลับไปฝึกสายแผ่พุ่งได้แล้วใช่ไหมะ
ยังไม่ได้
ถึงต่อย100 ครั้งจะโดน100 ครั้ง แต่มันยังเหลื่อมอยู่ 0.01 วินาทีไม่ใช่เหรอ
เวลาเหลื่อมแม้แต่จุดเดียวก็ไม่ได้
จืจูจีขนาดนั้นเชียวเหรอ
เป้าหมายก็คือให้เหลื่อมได้ไม่ถึง 0.01 วิอ่ะเริ่มได้
โธ่ มีผู้เล่นอื่นใช้การ์ดคอนแทคติดต่อเข้ามา
นี่โกเรนพูดนะขอโทษที่ให้รอนาน
เป็นไงบ้างอ่ะ
เทสเกลเลอร์กับพรรคพวกออกไปนอกเกมเกือบจะเลย24 ชั่วโมงแล้วพวกเธอคงรู้ใช่ไหม
อืม
เขาบอกไว้ก่อนเลยนะว่า พวกเขาคงไม่กลับเข้ามาหรอก
ทำไมอ่ะ
พวกของเกนส์ทรู มันดักรออยู่ตรงต้นไผ่นะสิ แต่พวกเทสเกลเลอร์คงจะไม่รู้ตัวหรอก แต่เราก็ได้ตกลงกันไว้ล่วงหน้าแล้ว หลังจากที่พวกเขาออกจากเกมแล้วเนี่ยถ้าฉันยังไม่ใช้ใครส่งสารไปถึงที่ซ่อนพวกเขาก็จะไม่กลับเข้ามาแต่วางใจได้นะ เขาต้องรอจนกว่าจะได้รับข้อความว่ากลับมาได้แล้วทางปลอด
อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวข้อมูลการ์ดก็หายไปหมดหรอก
การสำคัญสำคัญเนี่ยเขาฝากฉันไว้หมดแล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวพวกมันก็รู้สิว่ายังมีพรรคพวกอยู่นี่อ่ะ พวกเกนส์ทรูมันต้องใช้การ์ด Sight Vision เช็คดูจำนวนการ์ดอยู่แล้ว ถ้ามันรู้ว่าสี่คนนั่นน่ะไม่ได้ถือการ์ดสำคัญสำคัญเอาไว้มันก็ซวยอะสิ
<laughs> เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอก ไอ้พวกนั้นออกไปนอกเกมเมื่อ10 วันราวๆ 3:05 น.ใช่ไหม
เออ ใช่แล้ว อีกแค่5 นาที ข้อมูลการ์ดของพวกมันก็จะถูกลบ และก็ต้องออกจากเกมนี้ไปไงล่ะ
ยังไงก็รอจนกว่า3:10 น.ก็แล้วกัน ถ้าพวกมันยังไม่โผล่มา ก็แปลว่ามันถอดใจยอมแพ้ไปแล้ว
แต่ว่า คิดว่าพวกมันจะยอมแพ้จริงๆอะเหรอ
ก็แหงอยู่แล้ว ก็ประมาณทั้งสี่คนทำงานร่วมกันมา20 ปีแล้วนะ ตามข้อมูลที่ฉันเช็คมา ตอนเข้ามาในเกมนี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ
พอเห็นว่าใช้แผนดักรอไม่ได้ผล มันเลยยอมแพ้ไปแล้วล่ะมั้ง
ไม่เห็นมีใครเลย
ฉันอ่านออกแล้วล่ะ มันตั้งใจจะล่อให้พวกเรามาที่นี่ แล้วจะให้พวกทหารเล่นงานเราละสิ
งั้นแล้วทำไม
แต่นั่นเกิดเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง เลยไม่จำเป็นต้องจัดการกับพวกเราแล้ว นี่แหละที่ฉันคิดว่าน่าจะเดาไม่ผิด 3 2 1หมดเวลา
เย้ bye bye นะเทสเกลเลอร์
เย้เย้
ทีนี้ก็ถึงตาพวกเด็กๆ ถึงจะผิดแผนไปหน่อยก็เถอะแต่ไปเอาการ์ดพื้นที่ชายฝั่งทะเลของพวกมันกันดีกว่านะ ก่อนอื่นต้องไปที่เมืองมาซาโดรา แอคคอมพานีออนไปเมืองมาซาโดรา
พวกมันไปที่อื่นกันแล้วล่ะสงสัยว่าไปเมืองบาซาโดรานะเพื่อไปเก็บการ์ดแอคคอมพานีละสิเอาละ อีกเดี๋ยวเราคงได้เจอของจริงแล้วล่ะ
ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ต้องห่วงนะมันหมายความว่ายังไงกันเหรอ
อ๋อเรื่องนั้นน่ะเหรอ fake ไงเล่า การ์ดทั้ง96ชนิดที่4คนนั้นถืออยู่ ฉันใช้การ์ด fake ปลอมไว้ประมาณ30ชนิด เพราะฉะนั้นการ์ดตัวจริงทั้ง96ชนิดอยู่ที่ฉันเอง และแน่นอนการ์ดตั๋วแลกเปลี่ยนและการ์ด Blue Planet ก็อยู่ที่ฉันด้วยนะ <laughs> เป็นการเสี่ยงครั้งยิ่งใหญ่ของคนรอบคอบอย่างเทสเกลเลอร์ เพราะฉะนั้นฉันถึงอยากให้เขาทำสำเร็จขอโทษนะพวกเธอคงต้องไปประมือกับพวกเกนส์ทรูแต่ฉันน่ะคงตามไปช่วยไม่ได้
เรื่องนั้นฉันเข้าใจแล้วจะมาเอาการ์ดที่สัญญากันไว้เมื่อไหร่อ่ะ
ไว้พวกเธอจัดการพวกเกนส์ทรูให้ได้ก่อนก็แล้วกัน สู้ให้เต็มที่นะ แล้วตกลงมีแผนรับมือพวกมันแล้วหรือยัง
เรียบร้อยแล้วงานนี้ก็ต้องขอบคุณพวกนายนั่นแหละนะ
งั้นเหรอแล้วฉันจะรอนะช่วยแก้แค้นแทนคนที่เคยโดนพวกมันเล่นงานด้วยนะ
ได้
งั้นแค่นี้นะ อย่าตายนะ ก่อน คิรัว
เวลาแค่นี้ยังไม่พอหรอก แต่ยังไงก็ต้องลุยแล้วล่ะ ที่เหลือก็
ก่อน
ฮะ
อย่าบอกนะว่าโมคิดแต่เรื่องที่คุยกันเมื่อกี้เลยลืมไปแล้ว ไหนดูนาฬิกาสิ
เยี่ยมสุดๆเลย
สำเร็จแล้ว
ช่วยบอกเหตุผลมาหน่อยได้ไหมครับ คุณบัตเทเลอร์ ขอโทษนะครับที่ผมเสียมารยาทแต่ผมแอบหยิบมาตอนที่หนีออกมาจากคฤหาสน์
เออ
ผู้หญิงคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมครับ ยังไงพวกเราก็คงไม่ยอมแน่ ช่วยอธิบายเหตุผลมาหน่อยได้ไหมครับ ลูกสาวคุณเลย ไม่สิหลานสาวคุณใช่ไหมครับ
คนรักของฉัน
จะหา
เขาป่วย นอนโรงพยาบาลมานาน ต้องนอนเป็นเจ้าหญิงนิทรามาตลอดเมื่อวานนี้เขาเพิ่งจะสิ้นใจเหมือนนอนหลับไปเฉยๆ เขาไม่อยากให้ใคร หาว่ามาคบกับฉันเพราะหวังสมบัติ ซื้อของขวัญแพงๆให้เขาก็ส่งคืนมาหมด มีชิ้นเดียว คือกรอบรูปห่วยๆที่ฉันทำกับมือนั่นแหละที่เขาชอบ ขอแค่มีกันและกันอย่างอื่นไม่สำคัญ ในวันนั้นที่ฉันสัญญาว่าจะทิ้งสมบัติทั้งหมดเพื่อไปอยู่กับเขา เขาเกิดอุบัติเหตุ แล้วก็กลายเป็นเจ้าหญิงนิทราไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย เหมือนกับ เขานอนหลับไปเฉยๆ ฉันพยายามสุดความสามารถแต่ว่า หมอดังจากโรงพยาบาลไหนก็ไม่สามารถรักษาให้ดีขึ้นได้กว่านี้ และในตอนนั้นฉันก็ได้ยินเขาล่ำลือเรื่องเกมกรีดไอแลนด์
ฮะ
คาถาที่รักษาโรคร้ายหรืออาการบาดเจ็บได้หมดยาอายุวัฒนะใช่ ไอเทมสารพัดนึกที่บันดาลให้เราได้ทุกอย่างจะเป็นของเราหากเคลียร์เกมนี้ได้
มิน่าล่ะคุณถึงได้
แต่ว่าพอแล้ว พอแล้วแล้วนะ เพราะว่า มันสายไปแล้ว
แล้วจากนี้ไปเราทำไงกัน
บัตเทเลอร์ตกลงจะจ่ายให้กับเรา 70% ของที่ตกลงกันเอาไว้
70% ของ 50,000 ล้านก็เป็น 35,000 ล้าน ก็ไม่เลวนี่นะ
มันก็คุ้มกับที่เราฟันฝ่ามาจนถึงตอนนี้นั่นแหละ ถัวเฉลี่ยแล้วเราแบ่งให้โกเรนสัก 4,000 ล้านก็คงไม่น่าเกลียด ส่วนการ์ดที่เหลือนั่นนะ ฉันตั้งใจจะยกให้กับกรกับคิรัว สรุปว่า เป็นอันว่าตกลงตามนี้นะ ก่อน คิรัว ทีนี้ก็ตาพวกนายต้องออกโรงแล้วล่ะ พวกมันมี Accompany รวมกันทั้งหมดแค่3ใบเท่านั้น การ์ด return มันก็มีคนละใบ สรุปว่าจะใช้คาถา Accompany ได้แค่4ครั้ง แต่เราน่ะมี6ใบแล้วลุยเลยไหมล่ะ
ได้
เราน่ะพร้อมทุกเมื่ออยู่แล้ว
ไอเด็กหัวดำผมตั้งเดี๋ยวฉันจัดการเองก็แล้วกัน ก็เผื่อไว้ในกรณีที่เกิดต้องใช้กำลังกัน ซาบุเอาไอ้ตาดุ บาระจัดการนางเด็กผู้หญิง
ได้
Accompany on ก่อน
มันมาแล้ว
ได้เวลาแล้วเนาะ
เข้ามาเลย
มีธุระล่ะ
แหมอย่าพูดจาหมางเมินแบบนั้นสิเราจะมาเจรจา
เจรจาเหรอ เราไม่มีอะไรจะเจรจาด้วย
ใช่ จะให้พวกมันรู้ตัวไม่ได้ ว่าเราเองก็เตรียมพร้อมจะรับมือกับมันแล้ว
น่าอย่าเพิ่งพูดแบบนั้นเลยนะข้อเสนอเราน่าสนนะ ขนาดเทสเกลเลอร์ยังสนใจ ไม่ลองฟังดูก่อนเหรอ
ดูมันโกหกหน้าด้าน
เรารู้ทันหรอกนะ
ๆว่าไง
อยากจะฟังแล้วใช่ไหมล่ะงั้นขอกระเถิบเข้าไปใกล้ๆนะ
ไม่ได้
ฮะ
ยืนอยู่นั่นแหละแล้วว่ามาเลย
ใช่แล้ว แบบนี้ละดีต้องแกล้งทำเหมือนพวกเราไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนเรากำลังเสียเปรียบพวกมันอยู่เต็มประตู เหมือนเราหนีเตลิดเปิดเปิง เราเลยต้องเข้าไปจนมุมอยู่ที่นั่น ต้องหลอกให้พวกมันเชื่อสนิทใจ
อ๋อก็ได้ เรื่องมันง่ายนิดเดียวนะ มาแบ่งเงินรางวัลกันคนละครึ่งเอาไหม
แบ่งกันคนละครึ่งเหรอ
ใช่เราส่งตัวแทนไปช่วยกันเคลียร์เกม พอกลับสู่โลกความจริงด้วยกันก็รับเงินรางวัลจากบัตเทเลอร์แล้วมาแบ่งกันง่ายดีไหมล่ะ
ถ้าจะให้เชื่อคงยากนะ ก็พวกนายอะเคยขู่เราไว้ขนาดนั้นเนี่ย
ก็เราเปลี่ยนใจแล้วนี่นะ ก็ตอนนี้เทสเกลเลอร์ก็ต้องออกจากเกมไปแล้วไม่เชื่อก็ลองเช็คดูสิ
ไอ้เรื่องนั้นน่ะเราเช็คดูแล้วล่ะแต่ว่านั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราควรจะตกลงร่วมมือกับพวกนายนี่นา
อันนั้นมันก็ใช่อ่ะนะ งั้นจะเอายังไง หรือว่าอยากตาย อย่ามัวพูดท่าโน้นท่านี้รีบๆส่งการ์ดมาซะดีๆไม่งั้นจะฆ่าให้เรียบเลยคอยดู
แล้วก็เผยโฉมหน้ามาจนได้เห็นไหม
Accompany on ไฟโซโปรบี
<laughs> Accompany ของพวกมันเหลืออีกแค่2ใบ Magnetic Force ก็ไม่มี Leaf ก็ไม่มี มันคิดจะมาไม้ไหนกันแน่ เหลืออีกแค่ใบเดียว 0 ใบ
Return on ไปมาซาโดรา
มาซาโดราเลยจะไปเก็บการ์ดคาถาหรือไงกันเนี่ย
ไม่หรอกมันไปตะวันตก
ตะวันตกอะ
ที่จะหนีไปจากนี่ทางท่าเรือน่ะสิ
ไม่เห็นมีนี่
คงยังไปไม่ไกลหรอก น่าจะอยู่ในป่านี่แหละ คิดจะอำพรางร่องรอยอย่างนั้นเหรออย่างนี้นี่เอง ไม่ทันนึกว่าจะมาไม้นี้
เอาไงดี
รีบไปเช็คที่ร้านด่วนเลย ถ้ามันได้การ์ดคาถาเพิ่มเราจะแย่
มันไม่ได้มานี่
มันไปทางตะวันตกจริงๆด้วย
เปล่าไม่ได้ไปทางโน้นหรอกน่าเชื่อสิคงจะแอบอยู่แถวๆนี้แหละ
งั้นก็คงช่วยไม่ได้ เหลือใบสุดท้ายแล้ว Accompany on ก่อน
มันตามเราเจอแล้ว
รีบหนีเร็ว
อย่าให้คลาดนะ เราไม่เหลือ Accompany แล้วเหมือนกัน
ครับ
ครับ
<laughs> เร็วไม่เบาเหมือนกันนี่
อยากรู้นักว่าจะเร็วแบบนี้ไปได้อีกนานไหม
<laughs>
เพิ่งจะมาถึงละ
<laughs> ว่าไงล่ะ เลิกเล่นซ่อนแอบแล้วเหรองั้นก็รีบๆส่งการ์ดไปพวกเราสักทีดีไหม เราไม่ยอมให้แกถ่วงเวลาอีกแล้วล่ะนะพวกหนู
ฝันไปเถอะนะฉันไม่ยอมยกการ์ดให้พวกแกหรอกนะเจ้าโง่
คู่ของนายมันปากเก่งไม่เบาเลยนะเกนส์ทรู
คู่ของฉันก็ท่าทางไม่เบาเหมือนกัน
ตามที่คาดไว้เลย พวกมันคิดจะจับคู่ตัวต่อตัวแล้วสิ
นี่น้องสาว ยอมทำตามที่เราขอร้องเถอะนะงา
ฮ่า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 
ฝันไปเถอะว่าเราจะยอมยกให้
นี่ก่อน โอ้ยมาถึงนี่แล้วเหรอ เอาละ ทีนี้ก็ต้องล่อพวกมันให้ถอยห่างไปทีละนิด
จะดื้อด้านไปถึงไหนกัน
ฮ่าฮ่าเร็วจัง ไอ้อ่ะ นี่นะ ฮ่า กระเด็น
มือเราเขายังชั่วแล้ว ถึงยังใช้ไม่ได้ แต่ดีที่ไม่เป็นตัวถ่วง เอาบิสเกตเธอรีบหนีไปก่อนนะ
แต่ว่า
รีบรีบไปก่อนเถอะหน้าเร็วๆเข้าได้
เฮ้ย ฮ่า ฮ่า
เฮ้ยคิดว่าจะหนีพ้นเหรอ ไม่มีทางแล้ว
เฮ้ย หยุดนะ
ช่วยทีนะพวกเธอสองคน
ส่วนแกต้องเจอกับฉัน <laughs> เคลื่อนไหวได้เร็วไม่ใช่เล่น แต่ว่าที่น่าติดใจก็คือ นี่แก คงรู้ใช่ไหมว่าฉันคือบอมเบอร์
เทสเคเลอร์เคยบอกแล้ว
เหรอ แล้วไปรู้ทีเด็ดของฉันมาจากไหนกันแล้ว
สุดยอดเลย แป๊บเดียวก็ดูออกแล้ว ว่าเรารู้ท่าไม้ตายของมัน
มันไม่น่าจะมีอยู่เยอะนะ
นี่มัน
คนที่รู้ท่าไม้ตายของฉัน แต่ยังมีชีวิตอยู่นะ
นี่แหละ ความต่างชั้นของประสบการณ์การต่อสู้ล่ะ ฉันรู้แล้วนะ ฉันก็ไม่ยอมเป็นตัวถ่วงใครหรอก ติดตามชม Hunter x Hunter ได้ใหม่ในตอนหน้าตอนบิสเกตคิรัวท่าไม้ตายท่าใหม่ แล้วพบกันตอนหน้านะครับ
ねえもしもこの世界で君と僕が出会えなかったなら、夢を信じることをきっと僕は知らないままでいたんだ。Thank you best of my friend. 近づいてる旅立ちの時、別れてゆくそれぞれの道、君は教えてくれた。どんな時でも笑ってゆくこと。ねえ、もしもこの世界で君と僕が出会えなかったら、夢を信じることをきっと僕は知らないままでいたんだ。 Thank you, best of my friend.